นี่ นี่ดิ บ่เห็นกัน
อยู่ได้หลายปีแม่นบ่
บ่มีแนวกินมัน
อ๋อเฮ็ดจั่งใดสิเฮ็ดจั่งใดสิบ่มีปลวกมากินได้ล่ะ
อยู่ไป อยู่เรื่อยๆนะครับ
เออ เพราะปกติจะมีแต่วงกบอิหยังพลาสติกเลย
บ่เห็นอันนี้มัน
นี่วงกบไม้นะ
อันนี้เดี๋ยวมาทางนี้ อุ้ย
โอ้ พอ
โอ้ย
พอดีแหละเข้าพอดีเลยลงล็อกพอดีเลยค่ะ หรือว่าจะไม่ได้
มันจำเลย เนาะข้างหลัง อืม จบแล้ว จับ ทั้งหมด ดีไปเชียง
แล้วประตูใหม่ โอ้โห เยี่ยมสวยมากเลยโอ้พอดี พอดีเป๊ะเลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ ยอดเลยประตูใหม่ โอ้ ลงล็อกพอดีเป๊ะเลยค่ะ เยี่ยมค่ะ เห็นพี่สาวบอกว่าเจ้าสอนลูกให้เป็นช่างนี่เจ้ามีวิธีเว้าจั่งใดให้เขามักช่าง
ไปบังคับดิ
ติ
ให้กี่เดี๋ยวไป
ให้เงินด้วยนะ
แมน
อ๋ออ๋ออ๋อก็คือหมายถึงเป็นค่าจ้างนั่นเถอะ
หรือเอาเงิน
เอาเอาเงินเป็นเป็นไอ้เป็นสิ่ง
ให้มันหลายๆเอา จะมันอีกครับจะมันอีก
จูงใจนั่นเถอะเถอะ เขาก็เลยมักสอนโดนบ่ค่อยเป็นคือเจ้า
แมนโอ้โดน
เด้
มันทันได้กินอย่างครับนี่
เด้
ลุง
อ๋อ
นี่ขึ้นอย่างนี้ครับวันนี้
มื้ออื่นเด้สิมาเฮ็ด
มื้อนี้นะครับ
อ้าว อันนี้แล้วล่างสิขึ้นเทิงอีก
มื้อนี้เดี๋ยวที่ใบมาตูให้เราก่อน
ให้มัน เด้
เดี๋ยว